สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิมานิ มะยังพันเต อิมัง สัปปริวะรัง กะถินทุสัง สังฆัสสะ โอโนชะยามะ สาธุโนพันเต ภิกขุสังโฆ อิมัง สัปปริวรัง กะถินทุสัง ปฏิคันหาตุ ปฏิคเหตวา จะอิมินา พุทธเสนา กะถินัง อัมอัมหากัง ทีฆะตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพระเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ผ้ากฐินสามัคคี พร้อมปัจจัยไทยทาน กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ให้แด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ ผ้ากฐินสามัคคี พร้อมปัจจัยไทยทาน กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์ และความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย และญาติทั้งหลายของข้าพเจ้า มีบิดามารดาเป็นต้น สิ้นกาลนาน